สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำ นะครับ หลอดไฟประดับเนาะไฟประดับ เป็นไฟเส้นนะครับ แอล อี ดี นะครับไฟประดับ ช่วงนี้ก็ ใกล้จะคริสต์มาสใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับก็ เพื่อนๆท่านใดที่มองหาไฟ ประดับนะครับ ไฟกระพริบ วิบวับวิบวับนะครับเอาไว้จัดสวนจัด หน้าบ้านเนาะ อันนี้ก็ ผมก็สั่งซื้อมานะครับจะมาลองใช้ดูนะครับ ซื้อมาในราคา ร้อย เจ็ดสิบแปดบาทนะครับสองตัวนะครับแพ็ค แพ็คหนึ่งมีสองมีสองมีสองชุดนะครับผมเอาไปติดแล้วชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับเพื่อเป็นทางเลือกนะในการเลือกซื้อนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับไม่ได้ใช้ไฟ ปลั๊กบ้านนะครับใช้เป็นโซล่าเซลล์นะครับอันนี้เป็น กล่อง แบตเตอรี่กับ แผงโซล่าเซลล์นะครับ โอเคเดี๋ยวแกะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นขา ขายึด นะครับขายึด กับตัว แบตเตอรี่นะครับ ตัวตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแล้วก็เป็นข้างหน้านี้จะเป็นแผงโซล่าเซลล์เนาะอันนี้ก็เราสามารถเอาไป ปักในสวนนะครับ ที่เป็นพื้นดินเนาะ ปักในสวนแล้วก็ให้ตัว เพื่อจะยึดกับตัวตัวนี้ตัวตัว แบตเตอรี่กับแผงโซล่าเซลล์นะครับเพื่อให้ถูกแดดเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นโซล่าเซลล์นะครับ ให้มันถูกแดด นะครับ ก็จะได้ชาร์จ แล้วก็จะเปิดเองอัตโนมัติในยามตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะวิธีการใช้งานนะครับก็ง่ายๆครับ ก็เราไปสมมุติว่าเราไปปักในสวนแล้วนะครับ เราก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป ใส่ใส่ด้านนี้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้หมุนปรับ หมุนปรับอย่างนี้ได้นะครับ ข้างหลังก็จะมี ปุ่ม power on off นะครับ นะครับปุ่ม power on off ตัวนี้ก็เป็นโหมด เลือกโหมดไฟว่าจะ ให้มันเป็นกระพริบหรือว่า ถี่ขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะมันจะมีโหมด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดโหมดนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองให้ให้ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ มันมีแสงนะครับ มันมีแสงมันมีแสงมันก็เลยไม่ติดนะครับ สมมุติว่าถ้าผมปิดนะครับเนี่ยปิด ปิดแผงโซล่าเซลล์นะมันก็จะมีไฟวิบวับวิบวับอย่างนี้นะครับ ระยะ อันนี้ ระยะยาวของ เจ้าไฟเส้นตัวนี้นะครับเจ็ดเมตรนะครับเจ็ดเมตร นะครับ แล้วหลอดไฟนี้มีอยู่ห้าสิบดวงนะครับห้าสิบดวง เนี่ยครับ ก็วิบวับวิบวับนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเลือกโหมด นะครับเลือกโหมดดูนะครับ นี่ครับ อันนี้โหมด อ่าโหมดที่หนึ่ง โหมดที่สอง โหมดที่สาม โหมดที่สี่ โหมดที่ห้า โหมดที่หก โหมดที่เจ็ดน่าจะหมดแล้วนะ อ่า ทั้งหมดเจ็ดโหมดนะ ก็สามารถเอาไปประดับ หน้าบ้านหรือประดับในสวนแต่ผมว่าเอาไว้ ประดับต้นคริสต์มาสน่าจะโอเคนะแล้วแล้วก็วางเจ้าตัวนี้ไว้กับ แสงแดดนะครับปักไว้ ให้มันโดนแสงแดดนะครับ โอเคก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทนะรวมค่าส่งแล้วนะครับ จากเว็บ Lazada นะเพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อดูนะครับมีให้เลือกหลายขนาดนะครับ ถามว่า มัน ความแข็งแรงนะครับเป็นยังไงนะครับตัวนี้มันก็จะเป็นลวดนะลวดแล้วก็หุ้มด้วย พลาสติกนะครับ พลาสติกนะเคลือบด้วยพลาสติก นะครับ หลอดเล็กๆนะครับ แอล อี ดี ครับ อ่าเนี่ย พอ มีแสงปุ๊บมันก็จะดับนะเพราะฉะนั้นเวลาประมาณหกโมง หรือทุ่มหนึ่งเนี่ย ตัวนี้หน้าหนาวนะหกโมงก็น่าจะติดแล้วนะครับหกโมงกว่าๆโอเคครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวไปชมคลิปที่ผมได้ติดตั้งไว้แล้วเนาะ ลองดูครับความแสงสว่างเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ผมติดตั้งแล้วนะครับนี่ติดตั้งจากข้างบนนะครับ ก็ร้อยมาตามหน้าบ้านนะครับโอเคครับนี่ตรงเวลากลางคืนแล้วนะครับก็เริ่มติดแล้วประมาณหกโมงกว่าๆนะครับทุ่มหนึ่งหกโมงเนี่ยแสงหมดก็ติดขึ้นมาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ครับแสงประมาณนี้ครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ